สำหรับตอนนี้มีโปรแกรมจำลองอะไรที่เล่นแล้วลื่นๆแล้วดีบ้างนะครับ ก็ที่เห็นเห็นติด top กันนะครับ ก็จะมีโปรแกรม BlueStacks นะครับ LD นะครับ แล้วก็ Nox หรือว่าอื่นๆนะครับผมนะ ที่เคยใช้บ่อยๆนะครับ ก็จะเป็น LD Player นะครับ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะ ที่แนะนำในการเล่นเกมต่างๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น Free Fire เนอะ ก็จะเป็น LD Player นะครับ เล่นลื่นๆเหมือนกันนะครับผม เอ่อ สำหรับใครที่อยากลองดาวน์โหลดนะครับ ก็พี่จะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างใต้ด้านล่างนะครับ เนี่ยครับ เพียงแค่เลื่อนคลิปลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเห็น เอ่อ ลิงก์นะครับผมนะ ลิงก์ดาวน์โหลดจะทิ้งเอาไว้ให้นะครับ เพียงแค่คลิกเดียวนะครับ ก็จะเด้งมาหน้านี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปพิมพ์หา แล้วก็กดที่ตรงนี้ครับ สีเหลืองๆนะครับผมนะ ดาวน์โหลด LD Player เก้า นั่นเองนะครับ ง่ายๆ ทำการติดตั้งได้เลยนะครับ แล้วก็ จะเด้งมาหน้านี้นะครับ สำหรับพอติดตั้งเสร็จนั่นเองนะครับ ก็ทำการติดตั้ง เอ่อ ที่สำคัญเนี่ย มันจะมีให้ใส่อีเมลด้วยเนาะ ก็ กดใส่นะครับ แล้วก็ค้นหาเกม Free Fire มีทั้ง Free Fire Max และ Free Fire ธรรมดานั่นเองนะครับ ก็ทำการติดตั้งได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ดาวน์โหลดผ่าน เอ้ย ล็อกอินผ่าน Facebook ไม่ใช่ดาวน์โหลด ก็อย่าลืมโหลดตัว Facebook มาด้วยนะครับผมนะ อืม นะ เมื่อกี้พี่ได้ลองไปแล้ว แล้วก็ เอ่อ ไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้ล็อกอินผ่าน Facebook นั่นเอง โปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็จะเหมือน Android นะครับผมนะ โปรแกรม Android ทั่วไปนั่นเอง เพียงแค่ย้ายเข้ามาเล่นในคอมนั่นเองนะครับ อ่า โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกนะว่าพี่ไม่ได้ล็อกอินตัวหลักนะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับผมนะ ก็ลอง โดดโหลดและเข้าไปเล่นดูนะครับ อาจจะเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่ง ถ้าเกิดไม่ใช่เราก็ลบทิ้งนะครับผมนะ ไม่ยากเลย ก็ลองไปโหลดเล่นกันดูนะครับ อาจจะชอบนะครับโปรแกรมนี้